สวัสดีค่ะทุกคน สายมูต้องไม่พลาด วัดไทยสไตล์ญี่ปุ่น แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองสุพรรณบุรี วัดเขาดิน เป็นวัดที่อยู่บนเขาสูงกลางหมู่บ้านในตำบลเขาดิน อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ภายในวัดมีการตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น ทางขึ้นบนวัดนักท่องเที่ยวก็จะต้องรอรถผ่านเสาโทริอิ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวญี่ปุ่นค่ะ โดยมีความเชื่อว่าเป็นเสาที่ให้โชคลาภหากใครได้มากราบไหว้ ก็จะถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เมื่อเดินเข้าไปข้างในวัดนะคะ เราก็จะพบกับความสวยงามแปลกตา ทางวัดได้มีการตกแต่งลวดลายตามแบบวัดของญี่ปุ่นเหมือนว่าเราได้มาเดินอยู่ในญี่ปุ่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังภูเขาไฟฟูจิ ดอกซากุระ ดารุมะ และรูปปั้นแมวกวักขนาดใหญ่ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีพระอุโบสถ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมธาตุเจดีย์นวมงคลเศรษฐี ให้เหล่านักท่องเที่ยวได้ไปกราบไหว้ แล้วก็ขอพรกันด้วยค่ะ อย่าลืมตามไปเที่ยวกันนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี วัดเขาดิน วัดไทยสไตล์ญี่ปุ่น แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ